สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็สปปลาวตลอดฮอดพี่น้องอยู่ร่วมโลกเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวเหนืออุดมไซ VIP ก็ได้มีโอกาสสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมไปเรียนรู้ไปศึกษาวิถีชีวิตของชนเผ่าไทดำก็คือชนเผ่าไต้ดำอ่าอยู่ที่บ้านน้ำบอนใต้เมืองขวาแขวงพงสาลีพี่น้องนะอ่าจากบ้านสมพรจากเมืองหุ่นแขวงอุดมไซไปหาบ้านน้ำบอนใต้อ่าเมืองขวาแขวงปงสลีกาถือว่าไกลเติบพี่น้องก็ประมาณร้อยกว่ากิโลพี่น้องเนาะอ่าเป็นจะไดกะยาอ่าไกลส่ำใดกะยาพี่น้องบ่าวเหนือสิพาพี่น้องไปเที่ยวชมโดยตัวเองพี่น้องเนาะเฮาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไปพี่น้องตอนนี้บ่าวเหนืออุดมไซ VIP ก็ได้มาฮอดที่บ้านน้ำบอนใต้เมืองขวาแขวงพงศลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าบ่าวเหนืออ่าได้เดินทางออกจากเมืองหุ่นแขวงอุดมไซก็เดินทางมาฮอดอ่าบ้านน้ำบอนใต้เมืองขวาแขวงพงศลีก็ถือว่าอ่าหลายกิโลเติบพี่น้องก็รวมๆแล้วก็ประมาณอ่าร้อยกว่าก็เกือบสองร้อยกิโลพี่น้องก็เดินทางโดย อ่ารถมอเตอร์ไซค์พี่น้องเนาะก็คือรถจักรนั่นเอง ก็ถือว่าเส้นทางก็ยุ่งยากสมควรพี่น้องก็เป็นบ้านที่ว่าอยู่บ้านนอกพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ถือว่าบ่าวเหนือก็ว่าตัวเองอยู่บ้านนอก แต่ก็ยัง มีอ่าบ้านนอกที่ว่า เหนือกว่าบ่าวเหนืออีกพี่น้องเนาะเอ่อจังใดก็อย่าอ่าตอนนี้บ่าวเหนืออุดมไซ VIP ก็ถือว่ามาด้วยใจพี่น้อง มายามพี่ยามน้องมาเรียนรู้มาศึกษาแลกเปลี่ยนอ่าวิถีชีวิตแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอ่าซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องบ่าวเหนือก็เป็นอ่าชนเผ่ากะมุอ่าส่วนอ่าทางพี่น้องทางบ้านน้ำบอนใต้เพิ่นก็เป็นอ่าชนเผ่าไทดำก็คือชนเผ่าไทดำนั่นเองพี่น้องเนาะ ก็สิ่งแรกเนาะที่ว่าบ่าวเหนือมาฮอดมาถึงก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องก็สิมี อ่าสิ่งที่ว่าบ่าวเหนือคิดได้ก็คือว่าสิเอาไปซอกซื้อขนมพี่น้องเนาะอ่าเพื่อมาอ่าต้อนมาฝากมาแจกยายให้เด็กๆเนาะว่าอยู่บ้านเขามีขนมขายบ่เนาะเพราะว่าบ่าวเหนือก็ลืมซื้อเนาะพี่น้องก็คิดว่าอ่ามาฮอดบ้านก็สิมีขนมขายอ่าถ้าว่ามีก็สิซื้อมาแจกให้พี่น้องเขาเนาะเฮาสิพาพี่น้องเฮาไปอ่าสอบถามไป อ่าถามชาวบ้านว่าอ่ามีห้านบ่เนาะที่ว่าขายขนมขายแบบของเล่นของเด็กเนาะพี่น้องเนาะเฮา ไปถามไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไป นี่พี่น้อง <laughs> เหลือแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะขนมอยู่บ้านอ่าน้ำบอนใต้เนาะ ก็ บ่าวเหนือก็ว่าสิซื้อมาแต่อ่าบ้านเนาะแต่ว่าก็บ่มีบ่อนใช้พี่น้อง อ่าถุงก็น้อยเดียวได้ แล้วก็เลยต้องได้คิดว่าสิมาซื้ออยู่บ้านเนาะพี่น้อง ก็มาฮอดบ้านก็ซอกขนมก็บ่มีพี่น้อง อ่าแม่ค้าก็บอกว่าอยากซื้อมาแต่ขนมแพงพี่น้อง นี่ก็เหลือแต่ซาวถุงพี่น้องบ่าวเหนือสิเอาหมดนี่แหละพี่น้องเนาะอ่า สิไปแจกให้อ่าเด็กๆเนาะพี่น้อง
อ่ะพี่น้องอืม นี่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง อ่าสิไปแจกให้เด็กน้อยเขาเนาะ อ่าอ้าวส่งคืน
อันนี้ใช้ซื้อ
อ่าเอาล่ะพี่น้องตอนนี้อากา มาเบิ่งน้องดาวเพิ่นกำลัง แต่งเนาะอ่าเอื้อยเพิ่นก็กำลัง แต่งชุดเนาะ ให้น้องดาวเพิ่นได้นุ่งเป็นชุดเผ่าไทดำเนาะเผ่าไทดำนั่นเองพี่น้องนี่ อืมกลายเป็น อ่าสาวไทดำเป็นเทียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
ก็เมื่อกี้นะว่าเราไม่เห็นหรอว่าท้ายเขานั่งหัวก็ไหลได้เลยนะ
โอเควันนี้ขอบใจเอื้อยเพิ่นเด้อ
<laughs> นี่ป้าตัวย่างมาเบิ่ง สาวไตดำนี่ป้า เด้ อย่างก็ย่างค่อยๆยานจะตก นี่พี่น้องเฮามาเบิ่งสาวไตดำเฮาเนาะ อ้าพุ่นน่ะ งามงามงามพี่น้อง นี่สาวไตดำเฮาสิมาแจกขนมนำพี่น้องอ้านี่ อันนี้ก็สิเป็นชุดเผ่าไตดำเผ่าไทดำแท้ๆเลยพี่น้องเนาะ อ่า
นี่แนะนำก่อน
เอาละพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นนานาสุดเผ่าไตดำแล้วก็มีทั้งเผ่าไตดำมีเผ่ากะมุอยู่นำกันพี่น้องจักว่ามันผู้ใดมันเผ่าไตดำเผ่ากะมุก็บ่ฮู้เทื่อนะแต่เนี้ยสิอันน่ะไปแนะนำชื่อเนาะพี่น้องเออ นี่ก็สิไปแนะนำเอ่อถามชื่อเสียงเรียงนามเนาะจาก อ่าสาวๆเพิ่นเนาะ อ่าอันนี้ก็หลายคนก็สิอาจเข้าใจเนาะเออสวัสดีนี่สาว สาวดาวเนาะโอ้นางเอกอันน่ะประจำช่องเฮาเนาะพี่น้องก็บ่เว้าก็คือสิฮู้เนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นสาวดาวปลอมตัวพี่น้องเออนั่นนี่ <laughs> อืมปลอมตัวเป็นอันน่ะสาวไตดำพี่น้องเนาะอ่านี่สบายดีสาวอันนี้ชื่อ
ซื้อยง
ชื่อยง
ยง
ยงเออสาวยงเนาะ อ่าโธ่อ่าสุดก็งามคนก็งามพี่น้องโอ้ยยิ้มก็หวานอีกบาทนี่ อ่าอันนี้ก็สิเป็นสุดชนเผ่าไตดำเฮาเนาะอ่าคือว่ามีหลากหลายสีเนาะพี่น้อง อ่า นี่เด้ อ่าสบายดีสาวซื้อหยังเนาะ ซื้อเตื้อยเนาะปาดโธ่ อ่าสีชมพูอ่ะอันนี้มันสีหยังนะ <laughs> เอออันนี้ก็ งามเนาะพี่น้องอ่าอันนี้ก็สิเป็นอ่าสองสาวนี่ก็สิเป็นอ่า สาวไตดำพี่น้องอ่าไตดำของแท้นี่แหละเนาะอ่าอยู่บ้านน้ำบอนอ่าเมืองขวาแขวงพงศลีเฮานี่เองอันนี้ก็จะเป็นสุดอ่าไตดำเนาะอ๋อ นี่ สิ้นก็สิมีหลากหลายเสื้อก็คือกันพี่น้องแล้วก็อยู่หัวนี่เด้แม่นแม่นอีหยังเขาเอิ้นจังได๋
เปียว
เปียวเนาะอ๋อเปียว อ่าเอิ้นว่า ภาษาไตดำเอิ้นว่าเปียวเนาะเอิ้นว่าเอาไปไปปกหัวเป็นเอกลักษณ์เป็นสุดอ่าประจำเผ่าของชนเผ่าไตดำพี่น้องเนาะเอ่ออันนี้ก็ถือว่าอ่า ชนชาติชนเผ่าก็มีอ่าหลายชนชาติชนเผ่าเนาะพี่น้องอยู่ประเทศลาวเฮามี อ่าประมาณห้าสิบ ชนเผ่าพี่น้องเนาะอืมนั่นนั่นก็สิมีเผ่าไตดำอ่านี่ก็เป็นเผ่าหนึ่งที่ว่านอนอยู่ในอ่าห้าสิบชนเผ่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่าวเหนือก็สิเอามาฝากให้พี่น้องอ่าโดยเฉพาะก็ พี่น้องที่ว่าอยู่อ่าต่างแดนเนาะอ่าจะแม่นสหรัฐอเมริกาอยู่ไทยอยู่จีนอยู่เวียดอยู่ไสก็ได้เนาะถ้าว่าได้เบิ่งได้เห็นก็อ่าบางคนก็สิลืมเนาะก็สิคิดฮอดบ้านคิดฮอดเรือนก็เบิ่งได้พี่น้องเนาะอืมตอนนี้แหละก็สิภายหลังที่ว่าแนะนำตัวเป็นทีมห้อยแล้วก็สิพาพี่น้องอ่าแล้วก็พาอ่าสาวๆเพิ่นแจกขนมให้เด็กน้อยเนาะเออไปเริ่มเฮาเออ
เขาอาจจะใส่เสียงเก็บเต็บมือ
ตามมันนอนมันโอ้
มาเอาจับเออจับเออจับจับจับ
เขาจับของเออจับของเออ
มา เรียนเรียน
มาไปน้อยไปเลี้ยงไป
เรียนมาเป็นแถว เป็นแถวเรียนมา
ไปลูก
แค่ไหม
มานี่เอ
ไปไป
ไป
อ
ไป
มา
กินน่ะไปไปจั่วลูกไปจั่วเมื่อน้าไม่เลี้ยงเขา
มามามา เออมาเรียนเรียนแถวเออเรียนมาเรียนมาเรียนมาเออยก
เลี้ยงไปโอ้เลี้ยงไปหดเสาดิ
อ่าแจกอ่าคนละเออมาแต่ละคนแล้วก็ออกไปเนอะเออแล้วก็นี่แจกเอออ่าขอบใจเด้อเนอะ
ไป เอามาตามดิโอ้มาตามเหนือตามเหนือเดี๋ยวมาดิ
อืมขอบใจนบแด้นบแด้นบแด้ขอบใจแด้
ขอบใจโนบนี่เอโอจิโก
หน่วยให้โน่
เอามือเฮ็ดเอโอมือโนบเขาเอดิขอบใจเอาไล่
ยืนยืนพูดเลยเข้ามาฮับเลยยืนยืนอยู่หันเออยืนหันเออแล้วก็ย้ายมาย้ายมาเออ
เออยืนยืนยืน
ใหญ่มากมาเออ
เออ
ขอบใจเนิ่นโอ้
ขอบใจเอ
เออนั่นแหละโอ้เออ
อ นี่
เออยินโอ้
เออเอาเบิ้งยังเลือดเท่าไรโอ้ยังเลือดเท่านี้เนาะ
ไปหาหน่อยเอาไปไปหาไป
มา
ไปไปมึงอ่ะมึงเอาเราไปไปไป
น้อยๆมานี่มาอ่ะ
เอาไปเอาขนมไป
อ่ะ
เอาไปไอ้เปียให้เด้อเฮ้ย
เรียกกันเด้อแล้วก็หลังจากนั้นก็
เอาอยู่อยู่ไอ้ไหนอ่ะ
ให้เข้ามาแล้วก็ขอบใจหลายๆเด้
ทีนี้ ขอบใจขอบใจเอาเอาเด้อ
อทาง อ่า
เออขอบใจเน้อเออ
ขอบใจหลายๆเด้อนำมัน
เออเบิ่ง
ขอบใจได้หลายๆเน้อ
อ่าบ่าวเนื้อเด้อ
เออ
สีบ่าวเนื้อเด้อบ่าวเนื้อเนาะ
เออ ขอบใจเน้อ
นี่ให้ให้สาวน้อยเนาะ
บ่าวลาวเนื้อเด้อเด้อขอบใจนำบ่าวลาวเนื้อแล้ว
เอาเอาอีกอันหนึงขอบใจขอบใจก่อนขอบใจ
ขอบใจนี่ ขอบใจว่าเอามือเห็นได้ลูก
บ่าวอุดมใส่เด้อ
ขอบใจครับเอามือเฮ็ดอย่างนี้
ก็
เอามือเห็นเอาหนบมือเอามัน
เอามือเอามือเอามือ
น้องดาวลาวเนื้อ
ไม่ใช่สร้างเห็นเดียว
อย่างนี้เอาเบิ่งเอามือ
ก็ขอบใจ
เออ
เออสบาย
หลายๆนะ
เออ
เออนะขอบใจ
เออสอสอด้วยสอ
เออเอา
สอ เออขอบใจเนอะโอ้
โอ้ ย
อย่ามาปอกกันดิเจ็บดิ
เอ
เดืองล่ะ
อเนาะมาเผาเด้อเผากินเป็นอันนี้บ่ได้เนาะ
เออมาจับก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหลได้ก็กินว่าเดียว
ต้องแกะ เออต้องได้แกะนี่ก่อนเด้อแกะออกก่อนเด้ออ่า
จับมวยเอายอง เนี่ยพากันจับเอา
นี
เจ็บ่
เอา
เออขอบใจขนาดขอบใจ
อ่า
เออ
โนแต่โน
โอเคได้เดี๋ยวนี้นะ
เออ
ไปนำยงเนี่ย
เออนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออขอบใจเนอะ
อืม นี่มา
หลานก็หาพันเนอะขอบใจเนอะลูกเนอะ
เออเออ
โชคดีใจเนอะ
ทำเป็นว่าวพี่น้อง
อันนี้ เออเออ
นี่เนอะ
เออ
อ้าวอันนี้เป็นลูกเต้เป็นลูกแล้วเหรอลูก
อันนี้เขาเอิ้นว่าจะได้แหมตำฮูกอ่ะ
เออ
เออตำฮูกเนาะพี่น้องอันนี้เป็นตำฮูกของชนเผ่าไตดำเนาะ
อืม
อ่าอันนี้เป็นเฮ็ดตำอีหยังนี่ตำสิ้นน่ะตำ
โอ้ตามหูเลงตามหูหนักป่า
เออจะเป็นผ้าทั่วไปเนาะ
เออ
อ่าๆๆเนี่ยพี่น้องอ่าอันนี้ก็เป็นอ่าการตำฮูกเนาะของชนเผ่าไตดำหรือว่าไทดำนั่นเองพี่น้องเนาะอ๋อ
อันก็ใต้ดำ
<laughs>
มีเหตุคองมายามตายก็มีมีแล้วนี่โอ้ก็ใต้ดำ
เออๆๆ
มีแล้วนี่ก็บ่เป็น
อือๆๆนี่ก็ว่ายังรักษาอ่าเอกลักษณ์ว่าฮีตของประเพณีอันเก่าแก่เนาะพี่น้องอ่า
พออันนี้ก็อาสามีอินมันกันนะก็นอกไปนี่นี่นี่ตุ่มก็ได้
เอาล่ะพี่น้องตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพาพี่น้องเราไปเบิ่งอ่าน้องดาวเพิ่นก็กำลังเรียนเนาะอ่าเข็นเข็นฝ้ายพี่น้องอ่าแล้วก็เพิ่นว่าอยากรู้เนาะว่าวิธีเขาเข็นฝ้ายเข็นแบบใดพี่น้องอ่าตอนนี้ก็สิกลายเป็นสาวไตดำพี่น้องนอกจากสิเข็นฝ้ายแล้วเพิ่นก็ว่าอยากลองตำฮูกพี่น้องอันนี้ก็เป็นอ่าวิถีชีวิตของชนเผ่าไทดำพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสายน้ำบ่อนเนาะพี่น้องที่ว่าอ่าเป็นอ่าบ่อนที่ว่าหาอยู่หากินของพ่อแม่ประชาชนอยู่เขตดังกล่าว โดยเฉพาะก็แม่นอ่าชาวบ้านน้ำบ่อนใต้เนาะก็สิเป็นบ่อนที่ว่าไปซอกปูซอกปลาเก็บผักเก็บหน่อเนาะเป็นบ่อนที่ว่าอ่าเอามากินมาใช้มาซักเครื่องซักของเนาะพี่น้องอ่าก็เป็นแม่น้ำที่ว่าไหลอ่าผ่านแคมบ้านเนาะของบ้านน้ำบ่อนก็สะดวกสบายพี่น้องเนาะนี่พี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าฮอดเวลานาทีอ่าตอนค่ำตอนแลงอ่าแล้วเนาะพี่น้องก็ไปเยี่ยมไปยามพี่ยามน้องอ่าก็ตอนค่ำตอนมืดอ่าตอนแลงอ่าเพิ่นก็สิมีพาข้าวพาน้ำแบบนี้แหละพี่น้องเนาะอ่าก็เพิ่นก็ต้อนรับโดยความอบอุ่นพี่น้องต้อนรับบ่าวเหนืออย่างยิ่งใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> อ๋อข่าไก่โตบักใหญ่พี่น้องต้มหน่อตืมเนาะแล้วก็มีแจ่วเนาะจะเป็นแจ่วเครื่องในอ่าเครื่องในไก่พี่น้องแล้วก็นี่อันนี้เป็นสาวดาวเฮาอ่าก็เพิ่นก็ได้มานำบ่าวเหนือพี่น้องเนาะอ่ามาเรียนรู้มานุ่งอ่าชุดชนเผ่าไทดำพี่น้อง <laughs> อ่า
ไหมเอาเอามาถ่ายรูปด้วยไหมจบกันนี่ไหม
อ๋อนี่เป็นอันน่ะฮีตของประเพณีของเผ่าไตเฮาเนาะ
เออ ข่าวหัน ไปเรียนฟ้องรองเวียนกลางป้าช่วยยามความเกิดชื่อไหลขายหมานเน้อนึงน้อยเน้อ
ไม่ยามเอ๊
มาเยี่ยมมายามแอ้เออมีเขา
เออยังมีเขามีแรง
ข่าว
มีแรง
สู้หาสู้
หัน
สัวหา
ตาหา
มัน
ลูก
หลาน
มีมือมีผัว
หาหลาน
เออ
เลยเน้อ
เอ
หาอยู่ดีมีแห้ง
แม่ได้
ห่าว
มี
กินน้ำ
หัน
เจ็บมีหายเลยเน
เน้อ
เออมีเจ็บมีหาย
อ ทั้งน้องทั้งสองทั้งสามเปิดก็สุขดีมีใจ
ไปเรียนของรองแมนตั้งไปดีมาหลอดไปปอดมาคง
เออปรารถนาสิ่งใดก็อะไรสิ่งนั้นเนอ
เออให้มีสุขมีชัยเลยเนอไก่เนอหลานเนอ
ไหม มีแห้งเจ็บหาย
โดย
ไอ้มีมือ
อ่า
ห่าวหันเล่นทุก
กินเจ็บกัน
อ้าวโอ
คน
อ่า
เออ
้หาหันเอาหัน
ทำไมเด้อ
เออ
อยู่ดีมีแฮง
อายุยืนยาวทำไมเด้อ
หลายปีนี้มือ
อ่
โชว์เด้อ
เออ
า
ปลาเด้อ
แปลว่าต้องก่อนจะกินข้าวต้องต้องได้อันน่ะ
เออ
เย็นเหล้ากินก่อนเนาะ
เออเงินดาวกูนึงจังได้กินเฮ็ดทองให้แล้วนี่
เออ เออ อ๋อ
ทองกับใจดำเอ้ย
อ๋อ
ถ้าว่ากินกินแต่หัวขาน่ะไปตั้งเลยอ่ะ
อ่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าฮีตของประเพณี
ใบปืนที่เอามากวะ
อ่าที่ว่า
หมากินเนี่ยนะวะ
วัฒนธรรมของชนเผ่าไทดำเนาะที่ว่าอยู่อ่าบ้านน้ำมอนเนาะแม่นน่ะ
บอลแตก
น้ำบอนเนาะน้ำบอนใต้เนาะอ่าเมืองขวาแขวงพงศาลีนั่นเองเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็รู้สึกดีอกดีใจได้มาร่วมพาเข้า
ได้
เอาเกินมาถึงป้องนึงเดี๋ยวนี้
อ่าถือว่าเป็นพาเข้า อ่าสามัคคีเป็นพระเขาอบอุ่นเนาะพี่น้องอ่าด้วยความฮักด้วยความแพงอ่า ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวก็มีความจริงพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ถือว่าอ๋อ อ่าเพิ่นก็ต้อนรับด้วยความ
มี
หลานก็ให้
อืมฮักด้วยความแพง
ได้ยามกัน หลายเทื่อเน้
อ่าด้วยความสามัคคีพี่น้องเนาะ
อลูกหลานเน้อ
ยามทำข้าวกัน
อ่า เฮาก็ถือว่าบ่าวเหนือก็ได้มา
เอ้ อันความความจริงมาอยู่ไม่ยามกัน
อ่า
ไก่ซองหาหางป่าซองสู
ว่ามันกินป้อมที่กินเช้าเลย
สูตาหาหนาหาวหันเน้อสิน
อ๋อ
กินน้ำกันได้ก็นะ
เด้ไก่
อ๋อ
เอาเลย
ก็สูลู
เอาเอาไม่กินเอาไม่กินเดี๋ยวนะ
ไม่ใส่ตั้งดู
อ่า
เอ อ
เปลี่ยนนั่นได้ยังไง
โอเคโอเคเนาะโอ้นี่เป็นจอกสามัคคีเนาะอ่าการมาเฮือนมาซันยำพี่ยำน้องเผ่าแต่ดำเฮาก็ต้องได้
มาเยอะมาเยอะ มาเยี่ยมยามเออเขาได้ละ
อ่ามีเหล้าเนาะกินคู่หนึงก่อนจึงค่อยกินข้าวพี่น้องโอ้นี่แต่ว่าเป็นฮีตของประเพณีที่ว่าอ่า
เออเออเออ
เป็นแบบว่าประทับใจพี่น้องเนาะที่ว่าได้เคยบ่เคยมากะ อ่ามาครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้ดีอกดีใจพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิอ่า
ที่จานซัก
ภายหลังสิกินเหล้าแล้วก็สิ
กินเสา
อ่าพาพี่น้อง
งาน
เอาหมดแล้ววันนี้นะ
เข้าร่วมพาเข้าเนาะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่าวเหนือก็ภายหลังที่ว่าได้ อ่ามาเยี่ยมยามเนาะยามพี่ยามน้องเนาะก็คือยาม พี่น้องทาง อ่าบ้านน้ำบอน เมืองขวาแขวงอ่าพงศลีเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นชนเผ่าอ่าไต้ดำเนาะก็คือชนเผ่าไทดำนั่นเองพี่น้องอ่าตอนนี้ก็ถือว่าฮอดเวลานาทีได้กลับอ่าบ้านกลับซ่องเนาะจะได้อำลาพระจากอ่าพี่น้องทางนี้ก็ที่ว่าตอนนี้ก็บ่าวเหนือก็ถือว่ารู้สึกดีใจพี่น้องเนาะที่ว่าได้อ่าก่อนสิกลับมีพี่น้องเนาะทางพี่น้องเพิ่นก็ได้ อ่าเอา ของฝากเนาะก็คือของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะมามอบเฮาสิไปเบิ่งนำกันว่าอ่าเพิ่นสิมอบหยังให้บ่าวเหนือเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อีหยังนี่
อ่าตะไคร้
ตัวไก่
เอ้ย
ป้าตัวให้
เนี่ย
ป้าพี่น้องนี่ไก่พี่น้องเปิ
เนี่ยตะไคร้
ดตัวสองตัวลายแท้
<laughs> ลายสองตัวถ้วย
อ๋อเนาะพี่น้องเออพี่นี่อัน
ลายสองตัว
อันนี้ก็ที่ว่าความฮักความแพงพี่น้องเนาะเอ่อไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวคือว่าพี่น้องอ่าอยู่ใส่กะยาอ่าสิเป็นเผาหยังกะยาพี่น้องจะอยู่เป็นชาติใดกะยาเฮาต้องอ่าเรื่องความฮักความแพงความสามัคคีนี่เป็นอ่าสิ่งสำคัญพี่น้องเนาะเอ่อจังใดกะยาอ่าสุดท้ายนี้ก็สิขอขอขอบใจเน้อเน้
เออบ่เป็นซังบ่เป็นซังเออ
อเนาะ เออมื้อหน้ามื้อใดก็สิได้มายามตื้มได้เออ
เออมาเด้อ
เออก็ถ้าว่าหากมีโอกาส
เออมื้อหน้านี่มาไหมบ่มีสังก่อพากันกินข้าวจำแจ่วก็กินน้ำกันเด้อ
โอ้ยเป็นอย่างเนาะก็ขอขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าอ่านอกจากสิอันน่ะได้ให้พาเข้าพานำให้ความฮักความแพงแล้วอ่าก่อนกลับ
เออ
เพิ่นก็ยังเอาไก่ให้พี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็สิได้จดจำก็รู้สึกดีอกดีใจภาคภูมิใจหลายพี่น้องเนาะอ่าสุดท้ายนี้ก็สิอ่า ขอขอขอบใจทางพี่ทางน้องทางนี้แล้วก็สิอ่า สำหรับคลิปนี้อ่าบ่าวเหนือก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องอ่าก่อนสิลาไปจากก็ขอฝากให้พี่ให้น้องเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเหนืออุดมไซ VIP เด้อเนาะอ่า